นักเกษตรดนตรีทุกท่านครับวันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องการสร้างนะครับโรงเรือน กันฝนนะครับ เราจะทำ ในโครงสร้างแบบผสมผสานไม้ไผ่ด้วยแล้วก็ ท่อ พี วี ซี ด้วย อันนี้ลงทุนไปเพราะท่อ พี วี ซี อย่างเดียวเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับมีอะไรบ้าง มีนี่ครับ ท่อนะฮะ ขนาดสี่หุ่นนะครับแล้วก็ข้อต่อ สามทางสองตัวหัวท้ายนะครับแล้วตรงกลางที่เป็นแกนเนี่ยเป็นสี่ทางนะฮะแล้วเราก็ ใช้ ท่อทั้งหมด สิบห้าเส้นนะครับสิบห้าเส้น นะฮะตัวยึดกับดินนี่ครับนี่ฮะตัวยึดกับดินคือนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่นะฮะเป็นไม้ไผ่นะฮะ เจาะ ฝังลงไปในดินแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ยมัดนะครับแล้วก็ปรับระดับเอาให้มันได้ขนาด balance นะครับก็จะดูโค้ง ก็ใช้ได้อันนี้คือผมลองทำดูเพราะว่า ผมลองคิดดูว่าเออถ้าสมมุติเราใช้ท่อ พี วี ซี เนี่ยความคงทนมันน่าจะได้มากกว่านะครับก็คือน่าจะประมาณสัก สามสี่ ปีและอย่างเราถอดไปเนี่ยเราใช้อีกเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะสมมุติว่าเราเราเราจะย้ายแปลงพูดง่ายๆว่า พื้นที่นี้ยัง ยังไม่พอใจอยากจะเปลี่ยนเราก็เอาอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยอันนี้มันต่อแบบไม่ได้ใส่กาวนะครับคือพร้อมที่จะ เขาเรียกอะไรนะ move ได้ตลอดเวลา พาดูนะครับ นี่ แกนกลางนะครับเราจะใช้เป็น พี วี ซี แต่ด้านข้างยังคงเป็นไม้ไผ่นะฮะ อีกอันนึงอยากจะลองคือว่าแกนกลางก็เป็นไม้ไผ่ด้วย นะครับคือเราจะใช้ พี วี ซี โค้งเลยนะครับคือตัดขนาด สามเมตรนะครับอันนี้ก็ พี วี ซี ก็ขนาดสามเมตรนะครับไล่ดูลงไปนะฮะใช้ลวดยึดหมดเลยก็ความแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ก็ลมนี่เอาอยู่นะฮะ นะครับดูนะฮะนี่ เดี๋ยวสักครู่เนี่ย เราจะทำการ ขึง ผ้าใบนะครับเดี๋ยวจะได้ดูขั้นตอนการ ขึงผ้าใบเอ้ยขึงผ้าพลาสติก เออพลาสติกไม่เนี่ยเป็นผ้าหรอกนะเป็นพลาสติกนะครับนี่นะฮะ ข้างข้างในนี้เราก็ปลูกผักสลัดนะครับปลูกผักสลัด นะครับก็เป็นการ ทดลองนะครับทดลอง การปลูกนะครับในแบบที่ผมคิดว่ามันก็น่าจะเหมาะสมกับผักสลัดดีนะฮะ เราก็ใช้งบประมาณทั้งแปลงนี้ รวมระบบน้ำด้วยประมาณเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทได้ขนาดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่คูณประมาณสิบเอ็ดเมตรสิบเมตร หนึ่งจุดสี่ เมตรคูณสิบเมตรอ่าได้ ผักสลัดประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดแถว แปดแถว โอ้เกือบสองร้อยต้นนะครับเกือบสองร้อยต้นสี่ร้อยได้ปะ สามร้อยเก้าสิบสอง ก็เกือบสี่ร้อยต้นนะครับ ในงบประมาณ เอ่อ เจ็ดร้อยบาท นะครับ รวมพวก อ่า สปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์นะ สายไมโคร แล้วก็สาย พี อี นะครับ จ่ายน้ำ อ่า เป็นผมใช้ระบบแบบ เอ่อ ไม่ใช่ได้ปั๊มน้ำนะ ใช้ความต่างระดับของพื้นที่ นะครับ ใช้พลังงานศักย์พลังงานจลน์นะครับ เป็นตัว อ่า กระจายน้ำลงมาในแปลง ซึ่ง อ่า กำลังขับเนี่ยได้ถึงสามแปลงนะครับ ได้ถึงสามแปลงก็ถือว่า success นะฮะ เราประหยัดงบไป เป็นหมื่นนะฮะ เป็นหมื่น เราไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วตอนนี้เนี่ยจะขยายไปอีกนะฮะ ตอนนี้เราก็จะขยายไปจนสุดตรงนู้นเลยนะฮะ น่าจะได้ประมาณเจ็ด เจ็ดแปลงประมาณนี้นะฮะ เจ็ดแปลง ซึ่งตรงนี้เราก็จะไปทำเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นต้นแบบให้กับ ชาวบ้านนะฮะ ชาวบางเพ ได้ใช้ <laughs> ได้ใช้เป็นที่เรียนรู้แล้วก็ ผมเป็นคนทดลองนะฮะ แล้วเขาก็เอาไปทำต่อ นะครับ เป็นเกษตรพอเพียงเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ นะครับ แล้วเราก็มาเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผักแบบไม่ใช้สารเคมีทำยังไง การประหยัดต้นทุนทำยังไง ลงทุนไม่กี่พันก็สามารถที่จะมีแปลงผักของตัวเองได้ แล้วก็จำหน่ายได้ โดยที่ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ ต้องลงทุนอะไรเยอะ แล้วไม่มีความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะ ทำวิธีการขึงผ้าใบให้ดูว่าเราทำยังไงนะ หลายคนสงสัยว่าจะขึง เอ้ยไม่ใช่ผ้าใบ พลาสติกยังไง แล้วก็ คือขนาดของพลาสติกมัน มันเล็กกว่านะ หนึ่งจุดสี่ นะ เราโค้งด้วยเนี่ย จะทำยังไงให้มันพอดีผมซ้อนเอานะ สองแผ่น นะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นยังไงนะ โอเค เริ่มเลย มา เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึงว่า เป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับนี่คุณการกำลังมัดอยู่นะ อ่านะครับเราก็มัดหัวท้ายฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เชือก นะอีกสิบเส้นนะครับทำแบบนี้นะ ยึดแบบนี้ไว้นะผูกแล้วก็ค่อมเพื่อไม่ให้ ผ้ามันกระพือหรือพูดง่ายๆว่าเวลาลมมาเนี่ยไอ้ พลาสติกไม่ไม่ไม่กระพือแล้วก็หลุดออกจากเฟรม หลุดออกจากเฟรมที่เราทำไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะยึดหมดเลยนะให้แน่น นะครับทีนี้เราก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วครับปล่อยอย่างนี้แหละนะ แดดที่นี่ไม่แรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสแลนก็ยังไม่ต้องใช้ แต่ถ้าแดดแรง เดี๋ยวเราค่อยหาสแลนมาปูนี่นี่คุณการกำลังจะสาธิตนะฮะการมัดตรงนี้นะ มัดตรงนู้นครบหนึ่ง แล้วกลับมาคล้องตรงนี้นะฮะ ทับนะตรง ตรงท่อพอดีนะทับตรงท่อพอดี นะยึดยึดเอาไว้นะครับ ไม่ให้มัน ผ้ามันกระพือนะ ไม่ให้ผ้ามันกระพือ นี่ก็เป็นวิธีที่ดีมากแล้วก็ ทุกจุดมันจะตึงหมดเลยนะทุกจุดทุกจุดมันจะตึงหมด เพราะว่าไอตัวสายรัดเนี่ย ไปค่อมมาไว้นะไปยึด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 ไว้หมด นะจะทำให้อ่า โรงเรือนเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็น้ำไม่ไม่ขัง นะเพราะว่ามันจะตึงหมดนะตึงเป๊ะเลย นอกจากว่าเราไป ทำให้ผ้ามันหย่อนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตลอดการเพาะปลูกเนี่ย สองเดือนเนี่ยเราไม่ต้องไป ทำอะไรมันมากนะสามารถลุดขึ้นลุดลงได้ แต่ก็ตรงนี้เนี่ยเราเหลือพื้นที่ไว้ทำอะไรได้เยอะ สามารถก้มไปเก็บ วัชพืชอะไรได้นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการ ปู พลาสติกนะครับบน โครงนะโครง พี วี ซี นะครับที่ เราลองเปลี่ยนเป็น พี วี ซี บ้างผสมผสานไม้ไผ่บ้าง นะครับมันก็จะได้ อะไรหลายๆแบบนะพวกเราก็ชอบลองไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนนะครับนักเกษตรดนตรีผมแล้วก็คุณการต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ